ชีวิตที่เบ่งบาน การเดินทางแห่งการเรียนรู้โชค เด็กหนุ่มผู้หลงใหลในโลกของเกมออนไลน์ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการเล่นเกม จนกระทั่ง ในมุมหนึ่งของห้องสมุด คิมมี่และการ์ตูน เป็นห่วงโชคคิมมี่ตัดสินใจเดินเข้าไปหาโชค ชวนโชคให้เลิกเล่นเกม และหันมาสนใจการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การ์ตูนและคิมมี่อธิบายให้โชค ฟังการอ่านหนังสือช่วยให้เราได้ฝึกสมาธิ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และเพิ่มพูนความรู้รอบตัว ในขณะที่การเล่นเกมส่วนใหญ่เน้นไปที่ความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น คิมมี่เสริมว่า การเรียนรู้ไม่ได้มีแค่ในห้องสมุดอย่างเดียวนะ ยังมีสถานที่อื่นๆ อีกมากมายที่เราสามารถเรียนรู้ได้ การ์ตูนพูดต่อว่า อย่างใกล้ๆ เราก็มีวัดท่าซุง ที่นั่นมีประวัติศาสตร์ และศิลปะให้เราเรียนรู้มากมาย การ์ตูนและคิมมี่ชวนโชคไปเที่ยววัดท่าซุง พวกเธอหวังว่าการได้สัมผัสกับสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และศาสนาจะช่วยให้โชคได้คิดเมื่อโชคได้มาเห็นวัดท่าซุง เขาก็ต้องตะลึงในความสวยงามของวัด ที่นี่สวยจังเลย เขาอุทานออกมาด้วยความประทับใจ การ์ตูน เล่าประวัติและสถานที่น่าสนใจภายในวัดท่าซุงสาขา9วังน้ำเขียว มีวิหารสำคัญสำคัญและพระพุทธรูปที่มีสำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่น่าไปเยี่ยมชมและสักการบูชาอยู่มากมาย วิหารแก้ว เมืองพระนิพพาน อันดับแรกสุดที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปเยี่ยมชม กราบขอพรและถวายเครื่องสักการบูชาที่ทางวัดมีจัดเตรียมไว้ให้ผาติกรรมตามศรัทธา ภายในมีพระประธานหน้าตัก10 ศอก คือสมเด็จองค์ปฐมปางพระนิพพาน พระวิสุทธิเทพ ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารแก้วเมืองพระนิพพาน พระประธานองค์นี้มีขนาดใหญ่ และมีความงดงามตระการตา ผิวปิดแผ่นเงิน ประดับด้วยกระจกเงาและคริสตัลแพรวพราวระยิบระยับตามาก ถือเป็นสัญลักษณ์และศูนย์รวมแห่งความเคารพศรัทธาของชาววัด และญาติโยมทั่วไป ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารแก้ว หลังจากนั้นการ์ตูนและคิมมี่ก็ได้ชวนโชคไปยังสวนเบญจมาศ โชคได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สดชื่นและสวยงาม เขาเริ่มรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจการ์ตูนพูดขึ้นว่า ธรรมชาติช่วยให้เราผ่อนคลาย และได้คิดอะไรหลายๆ อย่าง คิมมี่เสริมว่า ใช่แล้ว การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน เราสามารถเรียนรู้ได้จากทุกสิ่งรอบตัวเรา หลังจากที่ได้มาถึงสวนเบญจมาศ ทั้งสามคนก็ต้องมนต์สะกดกับความงามของทุ่งดอกเบญจมาศที่กำลังบานสะพรั่งเต็มท้องทุ่ง สีสันสดใสของดอกไม้แต่ละดอกช่างเจิดจ้าสะดุดตา การ์ตูนพูดขึ้นว่าดอกเบญจมาศมีความหมายที่ลึกซึ้งนะ คิมมี่เสริมว่า ใช่แล้ว ดอกเบญจมาศเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดี และความซื่อสัตย์โชคเกิดความสงสัย เขาจึงถามว่า พวกเธอรู้เรื่องดอกเบญจมาศได้ยังไง การ์ตูนตอบว่า เราเคยอ่านเจอในหนังสือเกี่ยวกับพืช คิมมี่เสริมว่า เรายังเคยค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตด้วยโชค จึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเบญจมาศในอินเทอร์เน็ต เขาพบว่าเบญจมาศมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และมีความหมายที่หลากหลายโชคอ่านข้อมูลที่เขาค้นเจอให้เพื่อนๆ ฟัง เขาเริ่มรู้สึกสนใจในเรื่องราวของดอกเบญจมาศมากขึ้น การ์ตูนพูดว่า เห็นไหม การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน เราสามารถเรียนรู้ได้จากทุกสิ่งรอบตัวเรา คิมมี่เสริมว่า แม้แต่ดอกไม้ที่เราเห็นอยู่ทุกวันก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้เราเรียนรู้ โชคเริ่มเข้าใจว่าการเรียนรู้เป็นกระบวนการที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราสามารถเรียนรู้ได้จากทุกสิ่งที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน หลังจากที่ได้ไปเที่ยววัดและสวนมา โชคเริ่มเข้าใจถึงความหมายของการเรียนรู้ เขาเริ่มตระหนักว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เขาพัฒนาตนเอง และประสบความสำเร็จในชีวิต โชคตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเลิกเล่นเกม และหันมาสนใจการเรียนรู้ เขาไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เขายังชวนเพื่อนๆ ของเขาให้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ด้วยกันในที่สุด โชคและเพื่อนๆ ก็ได้ค้นพบโลกแห่งการเรียนรู้ที่กว้างใหญ่ พวกเขาเลิกเล่นเกม และหันมาสนใจศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม พวกเขาเข้าใจแล้วว่าชีวิตคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตเรื่องราวของโชคเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและวัยรุ่นหลายๆ คนให้หันมาสนใจการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เพราะการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิต Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต